สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแบงค์นะครับ Product Expert ของทางโชว์รูม B Autohaus นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่คลังเก็บรถของโชว์รูม B Autohaus นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นพิเศษมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็น 911 Turbo Cabriolet นะครับ 911 Turbo S นะครับ Bentley Continental นะครับ รวมถึง G63 และ Porsche อีกหลาย ๆ คันครับผม จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ หลังได้รับชมรถยนต์รุ่นพิเศษพิเศษของเรานะครับที่คลังของเรานะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์นำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นพิเศษรุ่นใดก็ตามนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางFacebook นะครับ Instagram Line แอดหรือว่า Hotline ของเรานะครับและมากไปกว่านั้นนะครับทางโชว์รูมเรายังมีชุดแต่งรถยนต์ Porsche นะครับชุดแต่ง techart นะครับรวมถึงรถตู้เอาผ่านนะครับที่มีชุดแต่ง rowen นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาชมรถคันจริงนะครับสามารถเข้ามาชมคันจริงได้ที่โชว์รูมวิภาวดีนะครับหรือว่าโชว์รูมสาขาลุมพินีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ